เจ้าเพิ่งนอนเมื่อกี้นี่กูจะรีบนอนไปไหนล่ะ
เอ้ย
จะนอนทำไม อยากทำอะไรทำตามสบาย ไอ้ตัวนี้มาแล้วปาดคอกูแน่
เฮ้ยมึงถามนพรัตน์ทีว่าเขาไม่เล่นลิเกแต่เขาตื่นหรือยัง
ทำไม ป่าแล้วเขาชาร์จแบตแล้ว
เอ้ย เอ้ย ได้ จังหวะ จาตุรงค์
หมกจก
อย่ามายุ่งเขา
ใช่ ใช่
ฉีกหลายครั้งเลย
กินเองเลย
จาตุรงค์ คงไม่พลาด เข้าปราสาทสุรสิงห์ ดัง ประสงค์ จะแก้แค้นให้พี่สาว เราโดยตรง สารีพี่คง วิญญาณคอย
เตรียมอาวุธ ชุดพิชิต พร้อมมีสั้น ดาบในมือ ถือมัน ไม่ทัน ถอย เห็นสุรสิงห์นิ่งสนิทพระผิดพลอย จึงค่อยๆยืนเคียงเตียง บรรทม
ภายในห้องช่องพระแก และทางออก ทางในนอกทางนี้มีเหมาะสม ไม่เกรงกลัวตัวข้า เอ๋ยพระยายมวันนี้คงสมโทสะ จาตุรงค์ไอ้บัดซบตายเถอะมึง
ลงมา
จะช่วยเรือเพื่อนเอาไว้
กูนั้นชนะทุกคนเลยแพ้คนนี้คนเดียว
ช้าก่อนพระเจ้าพระองค์ท่าน
ใครอ่ะ มึงเข้ามาได้ไงวะ
มึงหลับยังไงวะ
คนเรียบร้อย
มันเป็นยามที่หนึ่งหม่อมฉันเป็นยามสองความผิดตกอยู่กับมัน
แหม
กาวิทักษ์ สั่งทหารปิดประตูเมืองให้หมดเลย
ส่ง
ตามจับมันมาให้หมดเข้าใจไหม
ไม่ต้องตามบอกพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านเดี๋ยวก่อน
ไป
ใจเย็นก่อนพี่อ่ะ
ไฟคนร้ายคนนั้น มันทำดาบมันตกไว้มีชื่อปักอยู่พระเจ้าค่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรวะ
จตุรงค์มุกจก
ไม่ใช่
จัตุรงค์พะยะค่ะ
วีรกูล
มึงไม่นัดกันก่อนเนี่ย เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ชื่อมันชื่ออะไรแล้วพ่อมันอะไร
วีรกูล เห็นไหมแล้วกูถูกกูถูกไหม
เอ้า เมื่อกี้เดี๋ยวพ่อมาที่แล้วแล้วแล้วพ่อสร้างชุดมาตั้งหลายชุดทำไมเล่นแค่นี้เหรอ ไปไปไปไหนก็ไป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 
เฮ้ยมึงไล่พ่อเขา
ไปชื่อ
เฮ้ยวีรกูลนี่มีความหมาย
หมายความว่าไงพ่อ
เพราะฉะนั้นมึงเก็บดาบเล่มนี้ไว้ สั่งทหารด้วยอารักขาห้องพระมเหสีเข้าใจไหม
ได้เลยเนี่ย ทหารทุกคนดูแลห้องไปให้สิ